สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีมิถุนและลัคนามิถุน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเดือนที่เจ็ดของปีแล้วนะครับ เผลอแป๊บๆเองเนาะ มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดสามดวงนะครับในเดือนนี้ ได้แก่ดาวศุกร์ดาวอังคารดาวอาทิตย์เรียงตามลำดับ แต่เราไม่ได้มาพยากรณ์ดาวย้ายแต่อย่างใด เพราะเราพยากรณ์ไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับ ส่วนคลิปนี้จะมาพยากรณ์หน้าของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภทั้งหมดห้าเรื่องสำคัญนะครับ เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ผู้ที่เกิดราศีมิถุนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนามิถุนอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือตนุราศีมิถุน ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับในคลิปนี้ คลิปนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อน ก็คือดาวพุธนั่นเองนะ ดาวพุธเนี่ยในปัจจุบันเดือนมิถุนายนเนี่ยครับ เรากำลังพูดถึงกำลังฟังอยู่เนี่ยดาวพุธย้ายราศีสองรอบในเดือนนี้ จึงทำให้เดือนกรกฎาคมเดือนหน้าเนี่ยไม่ย้ายนั่นเองนะครับ ไม่ย้ายราศี ปกติดาวพุธต้องย้ายทุกเดือนนะครับ แต่ว่าบางเดือนเขาย้ายสองรอบเขาอาจจะไม่ย้ายในบางเดือนก็เป็นไปได้ คืออะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับดาวพุธนะครับ เป็นดาวที่แบบ เอ่อพระเคราะห์วงในทำให้วงโคจรสั้นนะครับ ก็เลยทำให้เดี๋ยวไวเดี๋ยวช้านะครับ เป็นเรื่องปกติเรียกว่าพุธลวนเลนะครับ ทีนี้ดาวพุธเนี่ยตกเรือนกระดุมพระหรือการเงินในราศีกรกฎนะครับ ไม่มีตำแหน่งนะครับ ดาวพุธไม่มีตำแหน่งแต่มีกำลังเพราะอยู่ในราศีธาตุน้ำนั่นเอง ดาวพุธเป็นธาตุน้ำครับ อยู่ในราศีธาตุน้ำจึงมีกำลัง และเกาะกลุ่มกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำด้วย จึงหมายถึงอาศีติธาตุน้ำ มีกำลังมีเสน่ห์เรื่องการเงินเนี่ยเยอะมาก เขามีเสน่ห์เรื่องการเงินแปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณเนี่ย มีช่องทางการดึงดูดเงินเนี่ยมามาก ผิดปกติ ดีกว่าปกตินะครับทำให้เงินเนี่ยไหลมาเทมา แต่อันเนี้ยต้องไปทำเหตุ รองรับผลมันด้วยว่าผลมันคือมาดี แต่เราก็ต้องหาเหตุรองรับก็คือพูดง่ายๆว่าต้องไปทำงานจ็อบงานเสริม ถ้าคุณไม่ทำงานจ็อบงานเสริม โดยเฉพาะคนที่ทำงานราชการทำงาน ที่ทำพูดง่ายๆว่าทำงานประจำนะครับ ได้เงินเดือนมันก็จะเท่าเดิม ตอนคุณทำมากแค่ไหน ตอนคุณทำน้อยแค่ไหน คุณจะได้เงินเท่าเดิม นั่นคืองานประจำที่หมายถึงว่าคุณจะไม่ได้เพิ่มนะครับ เพราะคุณไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม แต่ถ้าคุณทำงานเพิ่ม คุณมีสิทธิ์จะได้ ดังนั้นไปทำเหตุเพื่อรองรับผลตรงนั้น แต่มันแค่เดือนเดียวอ่ะ มันจะคุ้มหรือเปล่าก็คิดดูเอานะครับ ส่วนคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายหรือเป็นคนงานฟรีแลนซ์อิสระเหมือนผมเนี่ย อันเนี้ยมีสิทธิ์จะได้เพิ่มครับ หมายความว่า ลูกค้าอาจจะ เข้ารัวๆในช่วงนี้นะครับทำให้เรา make money ได้ดีกว่าปกติก็เป็นไปได้นะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคนที่ คืองานอิสระกับงานประจำมันมีข้อดีข้อเสียคนละอย่างกันงานประจำคืองานที่มั่นคงเงินเดือนเท่าเดิม เท่ากันตลอดไม่มีเดือนไหนไม่ได้ได้ทุกเดือนแต่ได้สม่ำเสมอพูดง่ายว่าไม่มีสิทธิ์ได้มากกว่าปกติที่เคยเป็นมาถูกไหมครับ สองหมื่น ก็ สองหมื่น สามหมื่น ก็ สามหมื่น อย่างนั้นไม่เคยได้มากกว่านั้นนะครับ อาจจะมีโบนัสบ้างปลายปีแต่หมายถึงว่าไม่ได้ มีการปรับขึ้นได้ง่ายๆถูกไหมครับคือมีมีการปรับขึ้นแต่ยากต้องเลื่อนขั้นต้องอะไรเงี้ยว่าไป แต่พูดโดยรวมว่ายากนะครับส่วนคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายหรือเป็นคนที่ทำงานอิสระฟรีแลนซ์เนี่ย เงินเดือนก็จะไม่ไม่เท่ากันขึ้นขึ้นลงลงข้อดีคือมีสิทธิ์ได้มากกว่าปกติข้อเสียคือรายได้ไม่สม่ำเสมอพูดง่ายว่า คาดการณ์ค่อนข้างยากนะครับทำบัญชีรับจ่ายยากคือบางทีก็ลงลงดิ่งไปเลยก็หมายถึงว่าได้น้อยกว่าปกติ มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้แต่ก็มีสิทธิ์จะได้มากกว่าปกติด้วยดังนั้นก็มีทั้งข้อดีข้อเสียถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยกันก็คือพอๆกันแต่จุดเนี้ยคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายกับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์เนี่ยจะได้ดีกว่านะครับกว่าคนที่ทำงานประจำเนาะเพราะว่าคนงานประจำจะไม่ได้เพิ่มไงอย่างที่บอกไปถ้าไม่ทำรายได้เสริมนะครับไม่ทำจ็อบเพิ่มเนาะอันเนี้ยไปทำแล้วทุกอย่างก็จะดีอันนี้คือดาวประจำตัวบอกแบบนี้นะครับในเดือนนี้เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับการเงินนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องแรกในเดือนกรกฎาคมที่จะมีการ เปลี่ยนแปลงก็คือการงานนั่นเองนะครับการงานเนี่ยนะครับเพิ่งจะย้ายมาหมาดๆเมื่อหนึ่งเดือนครึ่งที่แล้วคือวันที่สามสิบเมษายนดาวพฤหัสบดีโคจรจากราศีเมษภพลาภะเข้าสู่เรือนวินาศคุณได้ดีมาหนึ่งปีเต็มละต่อไปเป็นปีที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังก็คือปีนี้ตั้งแต่พฤษภาคมจนถึงพฤษภาคมปีหน้าดาวพฤหัสบดีก็จะย้ายเข้าเรือนตนุแล้วก็จะดีอีกรอบหนึ่งดีมากๆด้วยและจะดี number one ในหลังจากพฤษภาคมปีหน้าเป็นต้นไปแต่ตอนนี้ยังนะครับเอาตรงนี้ก่อนโฟกัสให้รอดก่อนก่อนปีหน้าจะดีเราต้องรอดปีนี้ก่อนถ้าเราไม่รอดมันเข็มจีราต้องรอดนะเนาะถ้าเราไม่รอดเนี่ยคุณก็เตรียมตัวเลยปีหน้าก็ไม่มีครับ ดังนั้นเนี่ย คืออย่างนี้ ปัจจุบันจะไปเป็นอนาคตดังนั้นเนี่ยเราโฟกัสปัจจุบันถ้าปัจจุบันดีอนาคตดีแน่นอนแต่ถ้าปัจจุบันไม่ดีเรายังไม่รอดเนี่ยอนาคตก็ไม่มีแน่นอนถูกปะครับอ่าดังนั้นเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดดังนั้นเนี่ยเอาตรงนี้ให้รอดก่อนคือดาวพฤหัสบดีตกวินาศนะครับวินาศหมายถึงการสิ้นสุดการพังทลายการ แตกสลาย ข้อดีคือการละทิ้งละวางหมายความว่าจบดีอ่ะคือการละทิ้งละวางแปลว่าไม่เอาแล้วนะครับ ไม่เอาก็ได้อย่างเงี้ยอ่าก็คือการละทิ้งถือว่าดีนะเพราะว่าอย่างน้อยมันตัดใจได้มันไม่ทุกข์นะครับอาจจะทุกข์แต่ทุกข์ไม่เยอะแต่ถ้ามันพังทลายต่อหน้าต่อตาเราเรายื้อมันไว้สุดฤทธิ์แต่มันยื้อไม่ได้สุดท้ายมันก็ต้องจบลง มันก็อาจจะทำให้เราเสียใจดังนั้นเนี่ยก็คือการ พังทลายแบบเจ็บปวดนะครับมันก็มีสองเหตุผลดังนั้นอยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนั่นเองนะครับทีนี้พอมาจากดาวการงานถูกปะดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็เลยตกเรือนวินาศก็หมายถึงมีการเปลี่ยนแปลงมีการ ย้ายงานมีการตกงานอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นแน่นอนครับเปลี่ยนงานย้ายงานตกงานภายในหนึ่งปีนี้ แต่ถามว่าคนที่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยมีไหมมีครับ บางคนไม่เกิดอะไรขึ้นเลยก็มีบางคนมีได้แค่ข่าวลือแต่ไม่ใช่ฉันหรือบางคนมีแค่ข่าวลือแต่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยก็มีแล้วแต่มันมีเหตุผลสารพัดคือหมายความว่า อย่าลืมนะครับเหตุที่มาจึงมีผล ในเมื่อคุณทำเหตุแบบไหนคุณก็จะได้ผลแบบนั้น ดังนั้นเนี่ยคำพยากรณ์ราศีส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้แปลว่าจะเป็นเหมือนกันทุกคนบางคนตกงานไม่ได้หมายถึงคนมิถุนจะต้องตกงานทุกคนนะครับไม่ใช่เพราะ เหตุที่มาของคุณคืออะไร คุณทำอะไรเสี่ยงๆหรือเปล่าคุณทำอะไรที่ผิดลู่ทางนอกลู่นอกทางหรือเปล่าทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเขาถึงจะไล่คุณออกอ่าอันนี้ต้องคิดก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาจะเด้งคุณฟ้าผ่าแบบนั้นคุณต้องมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอ่ะต้องขจัดคุณออกไป อันเนี้ยต้องไปพิจารณาตามเหตุและผลของแต่ละคนอันเนี้ยมันไม่เหมือนกันแน่นอนบอกได้เลยว่าไม่เหมือนกันแน่นอนบางคนแค่เปลี่ยนงานอ่าหมายถึงว่า อยากเปลี่ยนงานก็มีเพราะเบื่ออ่าก็เป็นหนึ่งในความหมายถึงการละทิ้งก็ยังดีเพราะเรารู้สึกว่า อ่าเราเราเราพร้อมที่จะไปเริ่มต้นใหม่ละอ่าอันนี้ก็ดีอันนี้คือการปล่อยวางเลยจบแต่คนที่ไม่ได้อยากปล่อยวางเนี่ยอันเนี้ยคือยืดเยื้อยืดเท่าไหร่มันก็ไม่อยู่แล้วมันไม่ไหวแล้วมันก็จะต้องพังทลายลงมาก็คือต้องออกจากงานทั้งที่เป็นงานที่เรารักที่เราชอบหรือเงินดีอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เราต้องสูญเสียไปอันเนี้ยก็มีแล้วแต่อย่างที่บอกไปว่าอยู่ที่บริบทว่าคุณเนี่ย ทำ action อย่างไรนะครับผลแห่งการที่เรากระทำมันก็จะเป็นไปตามนั้นดังนั้นเนี่ยก็ทำตัวให้ดี ให้สมกับที่เราอยากจะอยู่ต่อมันก็จะทำให้เรานั้นสามารถแต่แต่อย่างว่าแหละบางทีอ่ะโดนกลั่นแกล้งโดนอะไรก็มีสารพัดที่จะมาปรึกษาดูดวงกันนะครับไม่ได้แปลว่ามันจะหมายถึงว่าเราแค่ทำผลงานไม่ดีอย่างเดียวแต่มันมีเรื่องการกลั่นแกล้งมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างอึดอัดใจอะไรเงี้ยครับ สารพัดที่จะมีเรื่องแต่เอาเป็นว่ามีสิทธิ์ได้ตกงานย้ายงานเปลี่ยนงานนะครับแล้วแต่ว่าเราจะเจออะไรนะครับโอเคต่อไปเรื่องของการเงินครับการเงินเนี่ยเราดูแล้วว่าเราตกการเงินดีก็จริงแต่เรามาดูดาวจันทร์ด้วยนะครับดาวจันทร์เนี่ยผมใช้ศาสตร์กระโยกของพม่ามันไม่ใช่ของไทยแต่ว่ามันมันเหมือนกันเป๊ะเลยแต่มันแค่ว่าของไทยมีสี่ตำแหน่งและมีสิทธิ์ซ้ำกันได้ดังนั้นดาวจันทร์จะหลุดโผ จะไม่มีโผในบางปีดังนั้นเราจะไม่ใช้ไทยเราจะใช้ของพม่าเพราะพม่ามีเจ็ดตำแหน่งคือดาวเจ็ดดวงเป็นโบราณนะครับมันจะมีดาวเจ็ดดวงมันจะมีทุกตำแหน่งในแต่ละปีแล้วก็ มันมันจะไม่มีการซ้ำตำแหน่งกันด้วยดังนั้นเนี่ยดาวจันทร์ก็จะมีทุกปีเนาะในการพยากรณ์ดาวจันทร์การเงินจึงได้ตำแหน่งขุมทรัพย์ในปีนี้ตั้งแต่วันที่สิบห้า สิบห้าเมษายนถึงสิบห้าเมษายนปีหกแปดนะครับพูดง่ายๆว่าสโคปหนึ่งปีเต็มนะครับทำให้คนมิถุนเนี่ย ดีเรื่องของทรัพย์นะครับมันตรงกับคำว่าขุมทรัพย์ที่สุดแล้วสำหรับมิถุนเพราะเป็นเรือนการเงินเนาะการเงินเป็นขุมทรัพย์แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะรวยนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าหนึ่งเดือนเออถึงหนึ่งปีก็จริงแต่ว่ามันหมายความว่า เอ่อ การที่เราจะรวยได้อะมันต้อง ใช้หรือขึ้นตรงอยู่กับอะไรรู้ไหมครับ ปัญญา คนเราจะรวยได้หรือไม่อยู่ที่ปัญญาไม่ได้อยู่ที่ความฉลาดนะครับคนฉลาดเนี่ย ใครๆก็ฉลาดเหมือนเราแต่ว่าคนที่มีปัญญาไม่ใช่มีทุกคนดังนั้นเนี่ยปัญญาคืออะไรปัญญาคือการคิดต่อยอด งอกเงย แบบ คือสามารถเรียนรู้ได้อะครับเรียนรู้พัฒนาแล้วก็ต่อยอดงอกเงยนั่นแหละคือคำว่า ปัญญา มันมีคำมันมีมากกว่าคำว่าฉลาดครับ ฉลาดเนี่ยแค่อ่านหนังสือเจอมันก็มันก็คือฉลาดได้แล้วถูกไหมครับหรือถามคนอื่นตอบได้มันก็ฉลาดได้เหมือนกัน แต่คำว่าปัญญามันมันต้องคิดเองมันต้องสังเคราะห์เองนะครับเออ เขาเรียกว่าอะไรสังเคราะห์เหรอสังเคราะห์แสงไม่ใช่คือไม่รู้สิแต่แต่คำนี้เคยใช้ในสมัยเด็กคืออาจารย์เขาพูดบอกว่าต้องรู้จักวิเคราะห์สังเคราะห์ผมก็ไม่เข้าใจว่าคำว่าสังเคราะห์ทำไมใช้เหมือนเหมือนต้นพืชต้นไม้ยังไงก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่า วิเคราะห์เป็นแล้วกันเนาะก็คือการวิเคราะห์เพื่อให้เกิดการแบบ พัฒนา พัฒนาการทุกอย่างต้องต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยเขาเรียกว่าปัญญาด้วยนะครับคนจะมีปัญญาต้องมีการพัฒนาต้องทำเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะครับถ้าน้ำเต็มแก้วเมื่อไหร่คือคนที่อาจจะฉลาดนะเพราะเต็มแก้วแต่ไม่มีปัญญาเพราะไม่มีการต่อยอดพัฒนานั่นเองนะครับ อ่ะ จบต่อไปเรื่องของ คือหมายถึงว่าจะได้ขุมทรัพย์ก็คือต้องมีปัญญาก่อนนะครับถ้าคุณไม่มีปัญญาคุณก็ไม่สามารถไปพัฒนา ธุรกิจของคุณเพื่อให้ต่อยอดงอกเงยได้นะครับ ต่อไปเรื่องของความรักนะครับความรักของเราคือดาวพฤหัสไปตกเรือนวินาศนะครับปัตตนิวินาศ เอ่อมันจะหมายถึงการเอาเอาเรียงลำดับตามความสัมพันธ์อย่างนี้ครับคนโสดคนคุยนะครับจะมีเพศตรงข้ามเนี่ยเข้ามา แต่ระวังถ้าเป็นคนต่างชาติต่างภาษาจะรอดเพราะว่ามันหมายถึงความลับคือต้องคุยกันไม่เข้าใจกันเพราะว่าวัฒนธรรมแตกต่างกันแต่ถ้าเป็นคน ถิ่นเดียวกันนะครับเป็นชาติเดียวกันเนี่ย มักจะ ต้องระมัดระวังเพราะว่ามันจะเป็นความลับ ความรักมีความลับหมายความว่า เขาอาจจะเข้ามาหาเราเพราะเขาชอบเราจริงอันนี้เข้าใจแต่เขาอาจจะมีการปกปิดว่าเขามีคู่อยู่แล้วนะหรือไม่ได้บอกเราแล้วไม่ได้ถามอย่างเงี้ยเขาจะไม่พูดก็กลายเป็นว่าเราอาจจะต้องไปกินน้ำใต้ศอกได้นะหมายความว่าเขามีคู่อยู่แล้วเขามาคุยกับเรามาอะไรกับเราเล่นๆหวังผลประโยชน์บางอย่างแล้วเขาก็จากเราไปอืมอย่างเช่นเราอาจจะดูดีหน้าตาดีหน่อยแต่พอเขามาเล่นด้วยก็เหมือนกับมาเล่นเฉยๆแล้วเขาก็ไปนะครับเหมือนของเล่นของเขาอะ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ มันเกิดความลับ วินาศคือความลับหมายถึงสิ่งที่คาดไม่ถึงนะครับความลับคือสิ่งที่คาดไม่ถึง สิ่งที่เราไม่ได้วางแผนไม่ได้แพลนไม่ได้คาดเดาหรือไม่ได้เอะใจสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นนะครับมันคล้ายๆคำว่าเซอร์ไพรส์นะครับแต่เซอร์ไพรส์อาจจะเป็นดีก็ได้เสียก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยระมัดระวังนี่คือคำว่าถิ่นเดียวกันแต่ถ้าต่างถิ่นหรือต่างประเทศอันนี้จะดีเพราะมันหมายถึงความที่เราอาจจะไม่ได้เข้าใจในบริบทหลายๆเรื่องมันก็คือเข้าดวงชะตาลักษณะของความลับนั่นเองนะครับก็เป็นไปได้ถือว่าดีต่อไปเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้วอันนี้ต้องระวังเพราะอาจจะเป็นกิ๊กกักหมายความว่ามีอยู่แล้วมีแล้วมีอีกก็เลยทำให้ไปยุ่งความสัมพันธ์ก็เกิดความลับเกิดขึ้นอันเนี้ยความลับในที่นี้จึงหมายถึง เป็นการคบซ้อนนะครับอันนี้ก็ต้องระวัง ส่วนลักษณะของคนที่ อ่ะเอาแค่นี้ ประมาณนั้นนะครับคน คนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ไม่ควรทายดีกว่านะครับประมาณนั้นแล้วกัน ต่อไปเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพคือดาวเสาร์ตกสุภาไม่มีอะไรมากครับไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ก็ ใช้ชีวิตปกติได้นะครับถึงจะมีโรคภัยไข้เจ็บบ้างนะครับแต่ก็ใช้ชีวิตปกติได้ไปหาหมอซะก็จบนะครับต่อไปเรื่องของโชคลาภโชคลาภของเราคือดาวอังคารช่วงแรกเนี่ยหนึ่งถึงสิบสองจะมีโชคลาภหวยเบอร์ใครอยากเล่นเล่นเลยแต่พอสิบสามกรกฎาคมเป็นต้นไปถึงสามสิบเอ็ดอย่าไปยุ่งเพราะมันตกวินาศแปลว่าลาภจากความเสี่ยงไม่มีแต่ลาภได้จากต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศต่างถิ่นต่างภาษาแล้วก็รวมถึงเบื้องหลังและออนไลน์จะดีครับนอกนั้นคือเสียนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ